อ่าสวัสดีครับพวกเราตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ อะไรวะ ระบบเทคโนโลยีจราจรนะครับที่เสาชิงช้าจริงๆแล้วเมื่อคืนก็ ดูฝนตกหนักนะถ้าตีถ้าประมาณสามทุ่มนะครับแล้วก็สี่ทุ่มแต่ว่าเมื่อคืนก็เช็คสถานการณ์ตลอดก็ไม่มีน้ำท่วมขังนะเป็นฝนตกบางอาจจะมีตกแช่บ้างมาแถวทวีวัฒนาวันนี้เช้านี้มาเลยตรวจสภาพก่อนครับว่าเรดาร์เป็นยังไงนะพวกเราเผื่อจะเตรียมตัวเดินทางการอ้าววันนี้เรามาดูเรดาร์ฝนนะครับตอนประมาณตีห้าก็ดูแล้วไม่มีกลุ่มฝนในกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นเช้านี้น่าจะเบาใจกันได้ว่าเราน่าจะเดินทางกันได้อย่างสะดวกสบายระดับหนึ่งแต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่ายังไม่น่ามีฝนอะไรในช่วงนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็จะปรากฏว่าจะมีฝนซึ่งก่อตัวขึ้นมาเร็วคือมันจะมีฝนสองรูปแบบคือฝนหนึ่งคือกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวอันนี้เราจะเห็นล่วงหน้าจากเรดาร์แต่บางทีกลุ่มฝนมันก็ก่อตัวในกรุงเทพเลยนะครับเมื่อวานนี้เราจะดูสักสองสามทุ่มจะมีลมแรงแล้วก็จะมีฝนมาแถวเขตทวีวัฒนาเป็นฝนปานกลางแล้วก็อ้อยอิงเข้ามาถึงแถวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้ามาฝั่งกรุงเทพนะครับก็กังวลอยู่แต่ว่าเอาลองเช็ค ระดับน้ำในถนนหน่อยเอาดูรูปนี้ก็ได้รูปเขียวเนี่ยนะ เดี๋ยวรู้ว่ามีระดับน้ำนี่เราอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของสำนักระบายน้ำนะถ้าเราเข้าไปดูได้ก็จะบอกไอ้น้ำท่วมขังในพื้นที่ต่างๆคุณให้เห็นเต็มจอเลย นะครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยคือไม่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ต่างๆนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแต่ตอนนี้ก็ระบายไปหมดแล้วไหนลองดูไล่ไปเรื่อยเอาให้ครบสิบให้มันครบเต็มเต็มนั่นดิ ได้ไหมให้มันเต็มสิบแถวได้ไหม เมื่อกี้มันเห็นเต็มนี่นะ อ่าเอาลองไล่ไปทีละหน้าเอาขึ้นไปดิ อ่าอันนี้ก็ปกตินะบางบอนเอกชัยนั่นเห็นว่าตอนนี้ไม่มีน้ำท่วมขังหน้าต่อไปอ่าคุณหน้าสองอ่าโอเคอย่างนี้แหละอ่าหน้าสองครับ อันนี้ก็ปกตินะไม่มีอะไรนี่เดี๋ยวเช็คทุกถนนนะก็ยังเขียวอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่มีไม่มีสถานการณ์น้ำท่วมขังอ้าวมีนิดนึงอ่าลองดูงามวงวานเมื่อคืนงามวงวานจะมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะที่ประมาณสามทุ่ม นะก็มีตรงเนี้ยมีสังเกตน้ำท่วมขังในงามวงวานประมาณสามทุ่มก็ก็มีข้อมูลอยู่แต่ว่าก็ระบายได้เร็วนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ระบายหมดนะอ่ะดูหน้ากลับไปดูจุดอื่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราก็ไล่เช็คไปไม่มีน้ำท่วมขังตามถนนนะฮะก็ระบายได้หมดแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนเป็นห่วงอยู่ว่าตกหนักบางบางจุดนะครับอ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเจ็ดแปดโอเคปกติหมดนะครับ เก้าอันนี้มีอยู่สิบสองหน้านะงั้นสถานการณ์ปัจจุบันน่าจะโอเคนะครับยกเว้นในซอยเล็กๆซอยย่อยนะถ้าเกิดพวกเราจุดไหนที่มีน้ำท่วมขังในซอยย่อยก็ออกมาอ่ะลองดูกล้อง ซี ที วี ที่ ในถนนจุดต่างๆนะครับ มันเช้านี้ก็ยังผมว่าสถานการณ์ก็ยังพอปกตินะ ถ้าพวกเรามีน้ำท่วมขังในซอยย่อยที่ไหนบอกมานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศาลากลางแล้วเดี๋ยวจะออกไปวิ่งหน่อยนึง วันนี้ชวนแอดหมูมาแต่แอดหมูบอกว่าอย่ามาเลยจานวิ่งซ้ำอย่าไปไม่ต้องไม่ต้องไลฟ์หรอกเออเอาก็ตามใจแอดนะแต่เราก็มาวิ่งปกติไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวลองดูรูป ซี ซี ที วี ซิว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่า ครับก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับตื่นกันยังตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ควบคุมนะแต่ว่าเราดึงสัญญาณมาจากสำนักระบายน้ำนะเมื่อคืนก็คุยเขาอยู่ตลอดว่าสถานการณ์เป็นยังไงเอาดูกล้องซีทีวีหน่อยเนาะ ห้องนู้นมีคนอยู่ไหมเนี่ย แต่งชุดนอนกันมาห้องนู้น เดี๋ยวเข้าไปดูดิอาจจะแบบแต่งชุดนอนควบคุมงานกันอยู่ อ่าไม่มีอะไรครับเดี๋ยวแป๊บเดียววันนี้คงไลฟ์สั้นๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูที่ว่า Good morning อ่านี่คือพวกเราที่ทำงานอยู่นะครับในห้อง พี ดี บี มีน้ำท่วมขังที่ไหนบ้างไหมพวกเรา ยังไม่เห็นเลยเอาช่วยดูหน่อยนะ อ่าอันนั้นถนนอะไรวันนี้แต่งนี่รู้ว่าผมจะมาเนี่ยแต่งตัวกันเรียบร้อยเลย นะ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ที่ไหนเนี่ยเออ
ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นอ่าตรง จะเป็นสะพานลอยตรงโรงพยาบาลผาสุกอะค่ะ
อ๋อคือวิภาวดีใช่ไหมครับอันนี้ขาออกวิภาวดีนะน้ำแห้งไม่มีอะไรนะเออแถวบางนาแม่ดูบางนาหน่อยผมบอกบางนาน้ำชอบท่วม
ใช่ค่ะ บางนาจะเป็นของ
ของใครจ๊ะมีไหมอ่าโทษทีนะเพราะว่าเรามาก็ไม่ได้บอกเขาล่วงหน้า ครับ คราวที่แล้วมาใส่ชุดนอนกันเลยเพราะว่าเขาอยู่เวรดึกกัน แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรียบร้อยดีอ้าว
บางนามีกล้องดับ
บางนากล้องดับอ้าวไปแก้นะ มีจุดเดียวเหรอลาซานมีไหมเขาบอกบางนาขาออกน้ำชอบท่วมมันต่ำแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝนตกหนักมากแถวบางนานะครับเอาช่วยกันดูหน่อยมีไหมมีที่ไหนอีกแถวนั้น โอเคเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกสบายดีไหมออกเวรกี่โมงครับพวกเรา หกโมงใกล้แล้วเออนี่ดูอะไรที่กล้องความปลอดภัย ใช่ไหมเออโอเคครับ น้องนี่ดูอะไรคนนี้ หืม ดูกล้องอะไรอ้าสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกล้องมีอะไรไหมเจอเจอไหมบางนา เดี๋ยว
ยังหมุนหมุนอยู่เลย
ยังหมุนหมุนอยู่โอเคก็ไปบอกหัวหน้าเขานะว่ามันดูไม่ได้นะครับ โอเคเพราะว่ามีคนมีคนก็กังวลแถวบางนามาเมื่อวานนะที่มีพวกเราบอกมา อ่านี่ที่ไหน โอเค เออคุณอยู่แยกบางนาดิ เหมือนกับแยกบางนา เออโอ้แต่กล้องเอ๊ะ หาเจอมาอันนี้ที่ไหน ใต้ดินแดงอ่าแยกดินแดงก็เรียบร้อยดีนะครับ ลงมาดูลองหาบางนาดิโอ้แต่ว่ากล้องเสียหลายกล้องเหมือนกันนะเนี่ย ดูลาดพร้าวดิเป็นไงลาดพร้าว โอเค ก็ดูสภาพแห้งดีทุกแห่งทุกแห่งนะอนุสาวรีย์ นะดินแดงลาดพร้าวก็ภาพก็ดู ไม่มีน้ำขังนะ บางพลัดรถยังวิ่งอยู่นะครับอ่าช่วงนี้นาทีทองนะใครออกมาได้ก็ออกนะ เพราะว่ายังน้ำไม่คุณลองไล่มาดิลองไล่มาข้างล่างด้านล่างด้านทางซ้ายครับด้านซ้ายเออ ไปอีกลงมาอีก ไม่เป็นไรเอาอยากดูบางนาไม่มีใช่ไหม คือบางทีอย่างที่บอกว่าต้องทำเป็นแผนที่ใหญ่ อ่าบางนาได้ไงบางนาเออโอเค อ่าบางนาสัญญาณเสียตุ๊ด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 อ่า อ้าวนั้นเดี๋ยวรีบไปแก้เลยนะครับวันนี้นะ อ่าบอกเขาหน่อยบางนาสัญญาณเสียนะอ่าดูเอกมัยสุขุมวิทดิถัดลงมาอันหนึ่งอ่ะพระโขนงก็ได้พระโขนงก่อน อ่าเอกมัยสุขุมวิทก็เรียบร้อยนะครับน้ำแห้งไม่มีอะไรนะอ้าวไปไหนละอ่านี่ เอกมัยสุขุมวิทนะครับ โอเค แยก คลองตันนี่เป็นไง อันนี้พระโขนงพระโขนงก็แห้งดีนะครับไม่มีอะไรนะไม่มีน้ำขังริมทางโอเค คลองตันหน่อยดิ โอ้คลองตันนี่ไม่ไม่รู้จะถ่ายทำไมวะรูปนี้เออ มันไกลเหลือเกิน อ่ะ ไม่เห็นเห็นไม่ชัดอ่าโอเคมีไหนอีกที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาพัฒนาการหน่อยพัฒนาการข้างบน แต่กล้องเสียหลายตัวเนี่ย เออ เออพัฒนาการก็ไม่รู้จะถ่ายทำไมเหมือนกันรูปนี้นะ เออเอ้าเนี่ยน้องต้องไปไล่ดูปรับปรุงหน่อยผมว่านี่มันมองไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเออ โอเคบอกบอกหัวหน้าด้วยนะ เนี่ยจะเห็นเนี่ยจะมีกล้องที่เสียหลายตัวเลยนะครับ กล้องที่มัน X X X แดงๆเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยรามคำแหงเสีย ใช่ไหมแล้วก็มีพงพระรามยมราชตึกชัยแยกพาณิชย์นี่ขึ้น X หมดอ้าว เดี๋ยว สายๆมาตรวจใหม่นะ ช่วยไปแก้ไขหน่อยครับ โอเคก็ดีแล้วแต่น้องคนนี้น้องเข้าเวร ทุกทุกคืนเหรอเนี่ยผมมาอะไรก็เจอแต่คุณอะเออ ดีนะแต่คราวนี้ก็เตรียมพร้อมดีแล้วสรุปเช้านี้สถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงนะครับฝนไม่มีเมื่อคืนฝนตกหนักช่วงสามทุ่มนะแต่ว่าคิดว่าน้ำท่วมก็ฝนตกน่าจะมาสักห้าสิบมิลเมื่อคืนก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็เช้านี้ก็ไม่มีจุดท่วมขังก็ระบายหมดแล้ว นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็วันเช้านี้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ยังไงก็รายงานกันเข้ามานะครับตรงไหนที่มีจุดท่วมขัง เดี๋ยวเช้านี้ผมมีประชุมทั้งเช้าเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งออกกำลังกายก่อนแป๊บนึง อาบน้ำมาทำงานโอเค ทุกคนก็เรียบร้อยดีนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปปรับปรุงไอ้กล้องที่มันยังทำงานไม่ได้นะ มีจุดไหนน้ำท่วมเอาเข้ามานะครับ โอเควันนี้สรุปว่าเดี๋ยวตอนวิ่งเราไม่มีไลฟ์นะเพราะว่า แอดบอกว่าอย่าไลฟ์เลยเดี๋ยวไปหาที่อื่นแต่ว่า จริงแล้วเมื่อวานนี้ก็ วันก่อนก็ ก็ไปเจอน้องคนหนึ่งนะมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็ ดีเป็นกำลังใจให้ผมนะน้องบอกว่าน้องเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับมีเป็นซึมเศร้านะน้องผู้หญิงเป็นซึมเศร้าแต่ว่าพอเขาดูไลฟ์เราเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำงานมาทำอะไรต่อทำให้ชีวิตเขาแบบขับเคลื่อนไปได้เออผมฟังแล้วก็ผมก็เลยปลื้มใจนะจริงๆแล้วแค่น้องคนนี้คนเดียวก็เป็นเหตุผลที่เราจะลุกขึ้นมาไลฟ์ ให้คนดูแล้วถึงแม้ไม่ใช่เรื่องงานนะอย่างน้อยถ้าเกิดเป็นสร้างกำลังใจให้คนบางคนได้ให้คนแบบสามารถลุกขึ้นออกไปทำงานออกไปสู้ชีวิตได้ผมว่าแม้กระทั่งคนเดียวก็มีค่าควรแก่การไลฟ์แล้วก็บอกแอบเข้าไปว่าเฮ้ยไลฟ์ก็ไลฟ์เถอะคนไหนถ้าเกิดเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแต่ว่าถ้าเกิดเขาชอบเขาดูแล้วมีกำลังใจ ก็ลุยเฮ้ยผมหน้าไม่เหนื่อยนะ <laughs> สบายครับกำลังคึกคัก นะแต่ว่าวันนี้ไลฟ์คนเดียวก็ทำงานคนเดียวหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยว นั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสายๆถ้าแอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาคงจะทำงาน ไลฟ์ต่อไปอ่าเดี๋ยวให้น้อง ลาลาก่อนอ้าวท่านน้องลาผู้ชมหน่อย ปิดไลฟ์นะขอบคุณมากที่ช่วยดูแลแล้วก็ดูกล้องที่มีปัญหาเอาไปแก้นะครับ ขอบคุณนะครับ ไปก่อนนะสวัสดีครับ